แว่นตาอัจฉริยะเนี่ยจะเป็นทิศทางใหม่ สำหรับยักษ์ใหญ่ในวงการเทคหรือเปล่านะครับ แต่ ล่าสุดเนี่ยเราก็จะเห็นว่าทั้ง Google Apple แล้วก็ Meta เนี่ย ทั้ง 3 ค่ายนี้กำลัง เร่งพัฒนาตัวแว่นตาอัจฉริยะหรือว่าตัว Smart Glass กันมากขึ้นนะครับผม คือเอาจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าในช่วง 2-3 ปีหลังเนี่ย หลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยนวัตกรรมของแกดเจิตเนี่ยมันเริ่มที่จะซ้ำซากจำเจนะครับผม ซึ่งหลังๆเองเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัว Smart Watch เองเนี่ย มันสามารถเข้าถึงตลาดหลักได้แล้ว ก็คือมันมีราคาที่ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ ถูกลง 3,000 กว่าก็โหมีเซ็นเซอร์ด้านสุขภาพ ด้านฟิตเนสแล้วอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นตัวท็อปก็จะไปแข่งกันที่ตัววัสดุด้วยอะไรพวกเนี้ย แต่ยังไงก็ตามเดินออกไปนอกบ้านเนี่ยเห็นคนใส่นาฬิกาออกกำลังกาย ถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับผม กลายเป็นว่าไอนาฬิกาที่ไม่สามารถวัดเซ็นเซอร์อะไรได้เนี่ย ก็ยอดขายเนี่ยก็ลดลงไปเรื่อยๆ คนส่วนใหญ่ก็หันมาใส่สมาร์ทวอทช์กันมากขึ้นนะครับผม แต่ยังไงก็ตามนะครับ คือโลกมันต้องเปลี่ยนไป เทคโนโลยีมันต้องมาใหม่ หลังๆเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นว่าตัวบรรดายักษ์ใหญ่ของเทคโนโลยีอย่างที่ผมกล่าวไปเนี่ยสามค่ายหลัก Google Apple Meta เนี่ยตัดสินใจลงมาแข่งขันในตลาดของ Smart Glass กันมากขึ้นนะครับ ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าตัว Smart Glass เนี่ยมันก็จะเป็นนวัตกรรมที่เข้ามาผลักดันตลาดเทคโนโลยีให้มันตื่นเต้นในอนาคตต่อไปนะครับผม ทีนี้เรามาลองดูกันว่ามันมีจุดเปลี่ยนอะไรที่ทำให้ Smart Glass เนี่ย มันดีกว่า VR headset ที่มันเคยเป็นประเด็นเรื่อง Metaverse แล้วก็หายไป หรือว่าใครที่ออก VR มาเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำยอดขายได้แบบถล่มทลายนะครับ มันก็เปิดตัวมันก็อาจจะดูว้าวดีแต่สุดท้ายแล้วคนก็ไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันถูกไหมครับผม อ่ะทีเนี้ยตัว Smart Glass เนี่ยกับ VR Headset เนี่ยมันอาจจะมีความคล้ายกันในด้านของการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ แต่จุดประสงค์ของการใช้งานเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ ตัว Smart Glass เนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อให้เราเนี่ยใช้งานในสภาพแวดล้อมเขาเรียกว่า MR หรือว่า Mixed Reality เนี่ยเราเนี่ยจะรับข้อมูลผ่านทางแว่นอย่างเป็นแว่นแบบเนี้ยอย่างนี้เลยอะ่ะแล้วก็มีจออยู่ข้างในที่จะแบบว่าฉายภาพออกมาได้ลอยๆ ออกมาให้เราเห็น เราจะสามารถเวลาเราปิดเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะเหมือนกับใช้ชีวิตปกติไปได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากดูข้อมูลเราก็แค่ ทำให้ตัว หน้าจอของที่มันอยู่ในแว่นเนี่ยมันทำงานขึ้นมา มันก็จะเป็นรูปแบบแบบนั้นนะครับผม ซึ่งตรงนี้เป้าหมายก็คือมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็น Head Up Display นะครับผม ก็คือการพกพาที่ช่วยเสริมสิ่งที่ตามองเห็น ไม่ใช่การแทนที่ด้วยโลกดิจิทัลทั้งหมดแบบนี้นะครับผม ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีสัญญาณที่เราเห็นชัดแล้วก็ยืนยันได้ว่าตัวแว่นตาอัจฉริยะเนี่ยมันกำลังมาแรงนะครับ ก็คือการที่บริษัทเทคชั้นนำเนี่ยจำนวนมากเนี่ยได้เปิดตัวหรือว่าวางแผนที่จะเปิดตัวอุปกรณ์ประเภทนี้มากขึ้นในอนาคตนะครับผม อย่างตัว Meta เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จในการ ที่ไปจับมือกับ Ray-Ban นะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็เขาก็ทำ Meta Ray-Ban Display ออกมาใช่ไหมครับ ถึงแม้ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะใช้เป็นแว่นในการถ่ายวิดีโอไปด้วยเนี่ยแต่ตอนหลังเนี่ย เราก็เริ่มเห็นแล้วว่ามันเริ่มเข้าใกล้ในการที่ให้แว่นตาเนี่ยเป็นจอแสดงผลสำหรับผู้ที่สวมใส่แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับผม ในฟากของ Apple เนี่ยอาจจะยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ก็มันเริ่มมีรายงานจากนักวิเคราะห์ที่เชื่อถือได้ว่า Apple เองเนี่ยกำลังพิจารณาเปลี่ยนทิศทางจากการพัฒนาต่อยอดอุปกรณ์จากตัว Vision Pro เนี่ยไปสู่การพัฒนาแว่นตาที่มีน้ำหนักเบา แล้วก็ดึงดูดใจผู้ใช้งานในวงกว้างมากขึ้นนะครับ ในฝั่งของ Google นะครับ ก็จะมีข่าวว่าเขาก็พัฒนา 2 แนวทางไปควบคู่กันนะครับ ทั้งตัว XR นะครับ หรือว่าเป็นแว่น VR เนี่ยแล้วก็ตัว MR ที่เป็น Mixed Reality เนี่ย ซึ่งตรงนี้มันก็มีข่าวว่าทางเขาเองเนี่ย ทาง Google เองเนี่ยก็ร่วมมือกับพันธมิตรผู้ผลิตแว่นตาอย่างเช่น Gentle Monster นะครับ แล้วก็ Warby Parker นะครับ ซึ่งก็มีแนวโน้มว่าจะพัฒนาแว่นตาอัจฉริยะออกมาในอนาคตนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการลงทุน 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ เข้าซื้อหุ้น 4% ใน Gentle Monster แล้วด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่ชัดเจนว่า Google เนี่ยสนใจในตลาดนี้อย่างจริงจังนะครับผม ซึ่ง ผมก็มองว่าแรงจูงใจที่สำคัญนะครับสำหรับบริษัท ยักษ์ใหญ่ตรงนี้เขาก็มองว่าตัวแว่นตาอัจฉริยะหรือว่าตัว Smart Glass เนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลชิ้นใหม่นะครับผม เช่นเดียวกับสมาร์ทโฟนแล้วก็แล็ปท็อปซึ่งถ้ามันทำได้เนี่ยมันก็จะเป็นอุปกรณ์ที่มีมูลค่าหลายล้านล้านดอลลาร์ในอนาคตได้เลยนะครับ ในมุมของผู้บริโภคเนี่ยอย่างผมเองเนี่ยผมก็มองว่าตัวแว่นตาอัจฉริยะเนี่ยแน่นอนว่ามีประโยชน์แน่นอนถ้าเราใส่แบบนี้แล้วเราออกจากบ้านได้แล้วเราสามารถดูข้อมูลได้เนี่ยเวลาสมมติว่ามีการแจ้งเตือนเข้ามากดดูได้จากแว่นนะครับสามารถตอบข้อความได้เปิดแมปก็ดูได้จากทางตาเราเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยอาจจะไม่ต้องหยิบมือถือขึ้นมาก้มดูหรือว่าต้องคอยมาดูที่ข้อมือที่แบบหน้าจอเล็กๆเนี่ยแต่ว่าดูผ่านทางหน้าจอเนี้ยอาจจะมีความใหญ่ถึง 40-50 นิ้วหรือว่าอาจจะถึง100 นิ้วเลยก็ได้ ความคมชัดก็อยู่ในระดับที่ยอมรับได้แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะโฟกัสกับสิ่งรอบข้างในขณะที่ดูจอจากตัวแว่นตาของเราไปด้วยนะครับผมนอกจากนี้เนี่ยคุณสมบัติอื่นๆนะครับก็ อาจจะมีเรื่องของการแปลภาษาแบบเรียลไทม์ขึ้นมาที่หน้าจอแว่นได้เลยนะครับ แต่ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของความท้าทายอยู่ดีนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าตัวแนวโน้มเนี่ยหลายๆ คนอาจจะอยากไปทางนั้นแล้วเนี่ยแต่การพัฒนาแว่นตาอัจฉริยะมันก็ยังมีอุปสรรคอยู่ครับที่หลาย ๆ แบรนด์เนี่ยอาจจะต้องแก้ไขก่อนที่จะผลิตแล้วก็ส่งออกมาในตลาดในจำนวนมาก ๆ นะครับ เช่นอย่างเช่นเทคโนโลยีแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของการนำทางนะครับ คือการควบคุมหน้าจอเสมือนจริงเนี่ยโดยไม่มีเมาส์หรือคีย์บอร์ดเนี่ยมันก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้มันจะมีเทคโนโลยี AI นะครับ อย่างพวกเขาเรียกอุปกรณ์การติดตามมือแล้วก็ตา รวมถึงอุปกรณ์เสริมอย่างพวกสายรัดข้อมือหรือว่าแหวนที่เข้ามาช่วยในการ control อะไรแบบนี้ control เหมือนกับใส่แหวนแล้วก็เป็นเครื่องมือเป็นแทนเมาส์อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เขาก็บอกว่ายังไม่มีใครทำได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ต่อมาก็คือตัวแพลตฟอร์มที่ใช้เนี่ยหรือการสร้างระบบนิเวศเนี่ยอย่างแว่นตาอย่างของ Meta เนี่ย เขาก็ยังผูกติดกับตัวของแพลตฟอร์มตัวเองมากเกินไปใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าทาง Google หรือว่า Apple เนี่ยผลิตออกมาได้เนี่ย แน่นอนว่า Google เชื่อมต่อกับมือถือ Android ได้ง่ายใช่ไหมครับ Apple เชื่อมต่อ iPhone ได้ง่าย ก็อาจจะทำให้ Meta เนี่ยสูญเสียการแข่งขันไปในระดับหนึ่งก็ได้ ก็แน่นอนว่ามันจะทำให้คนที่สร้างระบบนิเวศได้ไม่ดีเนี่ยแข่งขันในตลาดนี้ลำบากอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้อต่อมานะครับก็คือเรื่องของราคา คือตัวแว่นตาอัจฉริยะเนี่ยพอด้วยความที่มันทำอะไรได้หลายอย่าง แล้วก็มันเป็นอุปกรณ์ใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ยแน่นอนว่าค่าตัวของมันค่อนข้างสูงแน่นอนนะครับ อย่างของตัว Meta Ray-Ban เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 800 ดอลลาร์ใช่ไหมครับ 800 ดอลลาร์สหรัฐ ก็อยู่ที่ 24,000 25,000 ซึ่งถ้าสมมุติว่าต้องซื้อสมาร์ทโฟนแพงๆแล้ว แล้วยังต้องมีแว่นตาในราคาแพงอีกเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้จูงใจในการที่เราจะซื้อแว่นมาเป็นอุปกรณ์เสริม แต่ถ้าสมมุติว่า มันอยู่ใน rate ที่เหมือนกับทุกวันนี้คนเข้าถึงสมาร์ทวอชได้ในราคา 3,000 กว่าบาทก็ดีแล้ว 5,000 7,000 ก็ขึ้นอยู่กับวัสดุที่ดีขึ้นเนี่ย ถ้ายังไปไม่ถึงจุดนั้นเนี่ย ก็อาจจะยังไม่เกิด mass adoption ที่เดินไปออกไปนอกบ้านก็เจอคนใส่แว่นอะไรแบบนี้แล้วก็เป็นแว่นอัจฉริยะกัน แล้วก็สุดท้ายครับเป็นเรื่องของเลนส์สายตานั่นเอง อย่างแน่นอนว่าคน ส่วนมากเริ่มต้นด้วยสายตาสั้น แก่ตัวไปสายตายาวด้วยนะฮะ ทุกคนต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วก็จะมีปัญหาด้านสายตาใช่ไหมครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวเลนส์เนี่ยถ้าสมมุติว่าใส่แล้วมันก็อัจฉริยะจริงแหละ แต่ก็มีปัญหาอยู่ดีว่าฉันมองไม่เห็นน่ะเพราะว่า ฉันสายตาสั้น ฉันสายตายาว มันก็จะเป็นเรื่องยุ่งยากของการที่ ต้องใส่แว่นซ้อนแว่นอะไรแบบนี้ต้องมีแว่นสายตาอยู่ข้างในด้วย แล้วก็ แล้วก็เป็นแว่นที่เป็นจอดิจิตอลอยู่ด้านนอกอีกทีหนึ่ง มันก็สร้างความยุ่งยากนะครับสำหรับบางคนเนี่ย ซึ่งถ้าแบรนด์ไหนเนี่ยสามารถพัฒนาตัวแว่นสายตาที่เป็นดิจิตอลได้หรือว่าไป take over สตาร์ทอัพไปจับมือกับสตาร์ทอัพที่เขาพัฒนาพวกแว่นสายตาที่เป็นดิจิตอลเนี่ยสามารถปรับความชัดได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปวัดค่าสายตาเนี่ยแน่นอนว่าเขาก็อาจจะได้เปรียบในการแข่งขันมากขึ้นนะครับผมทั้งนี้นะครับการลงทุนและก็ทิศทางของ การพัฒนาของบริษัทยักษ์ใหญ่ในเทคโนโลยีเนี่ยก็ ทำให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าตัว Smart Glass เนี่ย มันไม่น่าจะเป็นแค่กระแสชั่วคราวนะครับแต่ว่ามันเป็นนวัตกรรมในอนาคตในอีกโลกในอีก 2-3 ปีข้างหน้านะครับที่ เราเนี่ยก็คงจะต้องจับตามองกันนะครับว่าใครจะมีอะไรออกมาก่อนใครจะทำอะไรได้ดีกว่ากันใครจะเดินตามใครแล้วก็ พัฒนาก้าวหน้าพัฒนา ได้ล้ำหน้ามากกว่ากันอันนี้ก็คงต้องดูกันในอนาคตนะครับ